สวัสดีค่ะ ดร.หมิว ดร.อภิรัตน์ ประทีปอุตสานนท์นะคะ EP ที่ 11 แล้วนะคะ จะพูดกันถึงเรื่องรูปภาพค่ะวันนี้ Minimize แล้วก็ Win Construction Claim ด้วย Good Documentation Good Documentation ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือรูปภาพค่ะ รูปภาพ Picture says thousand word เลยค่ะ การที่เรามีรูปภาพเนี่ยนะคะ มันจะแสดงให้เห็นว่าเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นรูปภาพอันนี้นะคะ รูปนี้สิคะ จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยนะคะเขามีปัญหา เรื่องผู้รับเหมาโครงการเขาผู้รับเหมางานนะคะเขาเคลมว่าโครงการนี้ล่าช้า เพราะการเปลี่ยนแปลงแบบของ owner นะคะ โดยที่ owner เนี่ยเขาก็ไปเอารูปภาพมาให้ดูนะคะว่า ตอนที่ผู้รับเหมาเสนอแผนงานมาเนี่ยว่าจะต้องมี Tower Crane ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ปรากฏว่าในรูปภาพเพิ่งจะมีแค่ 1 ตัวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีก ตัวหนึ่งน่าจะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าโครงการรูปภาพเนี่ยมันเวลาระยะเวลามันผ่านไประดับหนึ่งแล้ว ก็ยังมี Tower Crane ไม่ครบ owner ก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีเครื่องมือเครื่องจักรไม่เพียงพอ ดังนั้นเนี่ยเป็นเหตุทำให้โครงการล่าช้าค่ะอ๋อรูปภาพที่ดีนะคะ อย่าลืมนะคะ จะต้องมี นี่ค่ะ มีวันที่มีเวลาแล้วก็มีตำแหน่งมี location นะคะ ของรูปภาพนั้นๆ ว่าถ่ายภาพจากทางทิศเหนือทิศใต้แล้ว นะคะ เวลาไปใช้ประโยชน์ในอนาคตก็จะใช้ประโยชน์ได้ หรือว่าถ้าเราเก็บรูปภาพเป็นตัวรูปเลยเนี่ย เวลากับวันที่มันจะโดนซ่อนอยู่ใน ตัวรูปภาพอยู่แล้ว สามารถเปิดออกมาแล้วรู้ได้เลยว่ารูปภาพเนี่ยถ่ายวันที่เท่าไหร่นะคะ สมัยนี้ไฮเทคขึ้น การที่มีรูปภาพนะคะ มันจะบอกย้อนอีกทีนึงว่าสมมุติว่าผู้รับเหมาเนี่ยนะคะ EP ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่อง schedule นะคะ เกิดว่าบันทึกไปว่างานเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะ backup ยังไงว่าเฮ้ย schedule ของคุณเนี่ยอัปเดตไม่ถูกต้องรูปภาพเลยค่ะ รูปภาพสามารถบอกได้ว่าสิ่งที่ผู้รับเหมาบอกว่าเสร็จแล้วจริงๆมันยังไม่เสร็จนะคะ หรือนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่เจอบ่อยๆเลย คือเรื่องการยกเลิกสัญญากัน terminate มีการ terminate งานกันนะคะ รุนแรงถึงขั้น terminate งาน สิ่งที่ เราต้องควรทำทั้งผู้รับเหมาและ owner ต้องควรทำก็คือว่าต้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้เลยนะคะว่าณวันที่ terminate ช่วงที่ terminate เนี่ยงานสภาพงานเป็นยังไงนะคะ ถามว่าตึกใหญ่แล้วแบบโอ้โหงี้ต้องถ่ายเป็นพันๆเลยค่ะถ่ายเป็นพันๆเลยค่ะ ในเมื่อตึกมันใหญ่ โครงการมันใหญ่ ความเสียหายก็เยอะมากๆขึ้นนะคะ เมื่อมีการยกเลิกสัญญาเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ สิ่งที่ตามมาคือว่า owner เขาจะต้องหาคนมาทำงานแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำงานแทนเนี่ยผลลัพธ์ จากการที่ต้องมีคนใหม่เข้ามา learning curve มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะสูงมากทำให้ owner เนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะ ควบคุม cost ให้อยู่เท่าเดิมได้ค่าใช้จ่ายมันจะปูดขึ้นไปเยอะมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้รับเหมาทั้งผู้รับเหมาเองเนี่ยก็จะต้อง protect ตัวเองว่าฉันทำงานเสร็จไปแค่ไหนแล้วโดยดูจากรูปภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดจากการที่ owner ไม่ take care ไม่ดูแลผู้รับเหมาเจ้าใหม่ไม่ดีเองนะคะ ก็ไม่สามารถจะมาเอาผิดเขาได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยรูปภาพระหว่างโครงการสำคัญมากๆเลยนะคะ ตอนที่เราทำ schedule เนี่ยหลาย ๆ ครั้งเลยเราต้องย้อนกลับไปเปิดรูปภาพแล้วเอามาเป็น backup อีกทีหนึ่งว่างานเสร็จแล้วอย่างไรบ้างนะคะ โอเค วันนี้เราก็แค่ขอจะเน้นไว้ว่าระหว่างโครงการให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ด้วยเลยจะดีมากๆเลยนะคะ จะเป็น good documentation ที่สามารถไปใช้พิสูจน์โครงการล่าช้าได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆในการทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ